สิ่งที่ผมกำลังจะทำต่อไปนี้ก็คือปรากฏการณ์ที่หาได้ยากมากๆในจักรวาลนี้ และในระบบสุริยะก็แทบไม่มีที่ไหนที่มีปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นได้เลยครับ นั่นก็คือ สิ่งนี้ครับ ใช่ครับ มันคือการจุดไฟ และการที่ไฟจะเกิดขึ้นได้ จะต้องมีองค์ประกอบหลักอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ นั่นก็คือออกซิเจน เชื้อเพลิง และความร้อน มันต้องมีครบทั้ง 3 อย่าง ขาดอันใดอันหนึ่งไป ไฟก็จะไม่เกิดขึ้นครับ อย่างออกซิเจนก็ต้องมีความเข้มข้นอย่างน้อย 16% ในชั้นบรรยากาศ ถึงจะทำให้ไฟติดได้ ซึ่งโลกของเราก็มีสัดส่วนออกซิเจนอยู่ประมาณ 21% เราก็เลยจุดไฟที่นี่ได้ครับ แต่นอกจากโลกแล้วมันก็ไม่มีดาวดวงไหนเลยในระบบสุริยะที่จะมีออกซิเจนที่เข้มข้นเพียงพอต่อการจุดไฟแบบเปิดโล่งได้ครับ นี่ยังไม่นับเรื่องเชื้อเพลิงกับอุณหภูมิที่เหมาะสมด้วยนะครับ ดาวดวงอื่นก็แทบไม่มีเช่นกันครับ ไฟก็เป็นหนึ่งในปรากฏการณ์ธรรมชาติบนโลกที่สำคัญต่อมนุษย์มากๆ เอาจริงๆแล้วเทคโนโลยีทุกอย่างรอบตัวเราจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยถ้าไม่มีไฟครับ หม้อไหภาชนะรูปเคารพการผลิตเซรามิกต่างๆ ก็มาจากการใช้ไฟ แล้ววิวัฒนาการของภาชนะดินเผาก็ทำให้ชุมชนมนุษย์สามารถอยู่กับที่สร้างอุปกรณ์ต่างๆได้ ที่ทำให้เกิดยุคปฏิวัติเกษตรกรรม แล้วหลังจากนั้นไฟก็ทำให้เกิดยุคโลหะ การจะหลอมเหล็กได้ก็ต้องใช้ความร้อนมากกว่า 1,200 จนถึง 1,500 องศาเซลเซียส มันไม่มีสิ่งมีชีวิตไหนในโลกที่สามารถสร้างความร้อนขนาดนี้ได้ นอกจากพวกเราครับ เราสามารถสร้างอาวุธสร้างเกราะรวมถึงเครื่องมือต่างๆที่ทำมาจากโลหะได้ และเปลี่ยนให้มนุษย์ก้าวเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม ซึ่งที่เหลือจะเป็นยังไงต่อไปนั้นทุกๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ผมขอไม่เล่าก็แล้วกัน แต่เราก็อาจจะพูดได้ว่าการควบคุมไฟก็เป็นเทคโนโลยีแรกของมนุษย์ ที่จะนำไปสู่นวัตกรรมอื่นๆอีกมากมายจนเราคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับ ที่เรามีวิถีชีวิตแบบนี้ สะดวกสบายอย่างนี้ แทบทุกเทคโนโลยีของมนุษย์มันเริ่มมาจากใครสักคนในอดีต หาวิธีควบคุมไฟได้ครับ แล้วในคลิปนี้เราจะมาคุยกันว่าเขาคนนั้นคือใครกัน แล้วการควบคุมไฟครั้งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยเมล็ดฟักทองตรามือ แค่แกะเปลือกอารมณ์ก็เปลี่ยน เมล็ดฟักทองตรามือตัวพ่อของวงการเมล็ด มีไว้ติดตัวกินเล่นได้ตลอดทั้งวัน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าทั่วไป หรือจะสั่งจากลิงก์ข้างล่างนี้ก็ได้เลยครับ นอกจากจะได้กินเมล็ดฟักทองที่อุดมไปด้วยสารอาหารมากมายแล้ว การสั่งซื้อเมล็ดฟักทองตรามือ ก็ยังเป็นการสนับสนุนช่องนี้ไปด้วยนะครับ ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักการจุดไฟและควบคุมไฟได้ โลกเราก็มีไฟอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นฟ้าผ่าในฤดูแล้ง ภูเขาไฟระเบิด ไฟป่าจากความร้อนแห้ง เหตุการณ์เหล่านี้ก็ทำให้เกิดไฟลุกลามบริเวณผิวโลก เกิดไฟป่า เผาผลาญพืชและสัตว์เป็นบริเวณกว้าง และสัตว์บางชนิดก็รู้จักการใช้ไฟเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ อย่างเช่น นกอินทรีบางชนิดในออสเตรเลีย สามารถนำกิ่งไม้ติดไฟไปโยนเพื่อขยายไฟป่า บีบให้เหยื่อออกมาจากที่ซ่อนได้ ลิงบางกลุ่มในทวีปแอฟริกาอย่างเช่นลิงบาบูนพอรู้ว่ามีไฟป่าพวกมันก็จะรอจนไฟมอดแล้วไปสำรวจที่นั่นเพราะมันรู้ว่าจะมีซากแมลงซากสัตว์เล็กที่หนีไม่พ้นรวมถึงมีเมล็ดพืชที่เหลืออยู่ซึ่งนั่นก็เป็นแหล่งอาหารที่ไม่ต้องออกแรงเยอะในการได้มันมาครับโดยเฉพาะเมล็ดพืชบางชนิดถ้าได้ผ่านความร้อนสูงๆมันก็จะทำให้กินได้ง่ายขึ้นด้วยบางสมมติฐานก็บอกว่าบรรพบุรุษมนุษย์หรือพวก hominin ในอดีตได้ลิ้มลองเนื้อสัตว์และพืชปรุงสุกจากไฟป่านี่แหละครับและน่าจะพบว่ามันนิ่มขึ้นและกินง่ายขึ้นมากๆครับแล้วยิ่งในช่วง 2-3 ล้านปีก่อนบริเวณที่มนุษย์โบราณอาศัยอยู่ก็เป็นพื้นที่แบบทุ่งหญ้าสะวันนาในแอฟริกาซึ่งมันก็เป็นพื้นที่ที่เกิดไฟป่าเป็นประจำจากฟ้าผ่าและความแห้งแล้งชีวิตในสะวันนาบังคับให้ hominin ได้อยู่ใกล้ชิดกับไฟปรับตัวและเรียนรู้ว่าไฟก็มีประโยชน์เหมือนกันไฟไม่ใช่ภัยอย่างเดียวถ้าเรารู้จักเอามันมาใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ หลักฐานการควบคุมไฟที่อาจจะเก่าแก่ที่สุดในโลกอยู่ที่โกบีฟอราทางตอนเหนือของเคนยาเราพบร่องรอยของตะกอนสีแดงหรือดินที่ถูกความร้อนสูงจนแร่ธาตุเปลี่ยนสีมันมีการกระจุกตัวของวัสดุเผาไฟคล้ายกับการก่อกองไฟเป็นจุดๆและเรายังพบเครื่องมือหินและเศษกระดูกปะปนอยู่ที่เศษตะกอนสีแดงนี้ด้วยครับซึ่งร่องรอยเหล่านี้ก็มีอายุมากกว่า 1,500,000 ปีหรือก็คือไฟที่นี่ถูกจุดก่อนที่โฮโมเซเปียนจะถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกเป็นล้านปีเลยทีเดียวครับ ดังนั้นคนที่จุดไฟนี้ไม่ใช่เซเปียนแน่ๆครับจริงๆแล้วหลักฐานจากโกบิฟอร่าก็ยังมีข้อถกเถียงอยู่พอสมควรนะครับว่ามันเป็นการควบคุมไฟโดยมนุษย์โบราณจริงๆหรือเป็นเพียงร่องรอยไฟจากธรรมชาติกันแน่นักวิชาการบางกลุ่มมองว่าลักษณะการกระจุกตัวของเศษหินที่ถูกเผาไหม้กระดูกไหม้และตะกอนสีแดงเนี่ยมันรวมเป็นกลุ่มเล็กๆและกระจายรอบพื้นที่ที่ทำกิจกรรมบ่งชี้ถึงไฟที่ถูกควบคุมครับไม่ใช่ไฟธรรมชาติแต่อีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าสภาพภูมิประเทศบริเวณนี้ในอดีตมีไฟป่าเป็นประจำมันอาจจะเกิดจากไฟป่าก็ได้แถมเราก็ยังไม่พบร่องรอยการก่อไฟในบริเวณอื่นในช่วงเวลานี้เลยครับเพราะถ้ามนุษย์โบราณยุคนี้จุดไฟเป็นมันก็ต้องมีกลุ่มอื่นในช่วงเวลาเดียวกันที่ใช้ไฟได้เหมือนกันแต่เรากลับหาไม่เจอเลยครับหรือบางทีมนุษย์โบราณยุคนี้ยังจุดไฟเองไม่ได้แต่เป็นการยืมไฟจากธรรมชาติพวกฟ้าผ่าไฟไหม้ต้นไม้ไฟไหม้ทุ่งหญ้าแล้วต่อไฟจากที่เหล่านี้เอามาใช้ประโยชน์ที่นี่ดังนั้นการมีไฟใช้ก็ยังเป็นเรื่องที่หายากมากๆและต้องโชคดีมากๆเราถึงหาร่องรอยการก่อไฟที่อื่นไม่เจอเลย มีงานวิจัยหนึ่งในปี 2019 ได้ตรวจสอบร่องรอยของการก่อไฟและเศษหินบริเวณนั้นและพบว่าลักษณะการแตกของเศษหินเกิดจากการทุบไม่ใช่การแตกโดยธรรมชาติแล้วร่องรอยการเผาไหม้ของมันเกิดจากการเผาด้วยไฟแรงต่อเนื่องหลายชั่วโมงซึ่งปกติถ้าโดนไฟป่าหินจะไม่โดนไฟแรงเผาต่อเนื่องนานขนาดนี้ลักษณะแบบนี้เหมือนก้อนหินจากกองไฟที่ถูกควบคุมมากกว่า แต่จะเป็นการจุดเองหรือยืมไฟมาจากที่อื่น อันนี้ก็ไม่ทราบได้ครับ เท่าที่ผมค้นมาเนี่ยเรื่องนี้ก็ยังไม่ฟันธงชัดเจนนะครับ ซึ่งคำตอบจริงๆจะเป็นยังไงนั้น ก็เป็นเรื่องที่นักวิทยาศาสตร์ต้องศึกษาต่อไป แต่ถ้ามันเป็นการก่อกองไฟจริงๆ คำถามถัดมาก็คือ มนุษย์โบราณกลุ่มไหนที่ก่อกองไฟกองนี้ขึ้นมาครับ จริงๆแล้วหลักฐานที่เกี่ยวกับการใช้ไฟในอดีตเนี่ยมันหายากมากๆเลยครับ ไม่เหมือนกับเศษกระดูกเศษฟอสซิลหรือว่าเครื่องมือหิน เพราะว่าเถ้าถ่านหลังการเผาไหม้มันสลายหายไปได้ง่ายๆเลย มีลมพัดหรือว่าฝนตกนิดหน่อยก็หายไปหมดแล้วครับ เราจะต้องโชคดีมากๆ ถึงจะเจอร่องรอยที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ปิดมากๆ ปิดทึบ มันถึงจะเก็บรักษาร่องรอยการก่อไฟไว้ได้ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยต้องหาหลักฐานทางอ้อมประกอบไปด้วย นั่นก็คือมนุษย์โบราณที่ควบคุมไฟได้ จะต้องมีลักษณะแบบไหน ทั้งลักษณะทางร่างกายและวิถีชีวิตครับ สิ่งที่เรารู้ชัดๆเลยก็คือ ไฟเอามาทำเนื้อให้สุกได้ การเอาเนื้อมาโดนความร้อน มันจะสลายโมเลกุลของเนื้อทำให้เนื้ออ่อนลง นิ่มขึ้น ย่อยง่ายขึ้น ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ พอลงกระเพาะไปแล้วมันก็จะดูดซึมเข้าร่างกายได้ดี ร่างกายได้รับสารอาหารมากขึ้น โดยที่กระเพาะอาหารทำงานน้อยลง นี่ยังไม่รวมถึงการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะครับ การกินอาหารสุกทำให้ร่างกายไม่ต้องต่อสู้กับเชื้อโรคเหมือนกับการกินอาหารดิบ ร่างกายก็จะประหยัดพลังงานในการย่อยอาหาร และพลังงานในการต่อสู้กับเชื้อโรคครับ พลังงานที่เหลืออยู่หรือว่าพลังงานส่วนเกินเนี่ยก็จะถูกเอาไปใช้อย่างอื่นแทน ร่างกายจะตัวใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อเยอะขึ้น สมองใหญ่ขึ้น และฟันไม่จำเป็นต้องแหลมคมมากนัก เพราะอาหารมันสุก มันนิ่ม มันเคี้ยวง่ายครับ ประโยชน์ถัดมาของไฟก็คือให้ความอบอุ่น มนุษย์โบราณที่ใช้ไฟได้ จะสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ อากาศจะหนาวจะเย็นมากๆ ยังไงก็อยู่รอดได้จากการก่อไฟ รวมถึงสามารถเดินทางไกลมากๆได้ เวลากลางวันกลางคืนจะไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป หรือจะพูดให้ชัดเจนกว่านี้อีกหน่อยเลยก็คือ การจะเดินทางออกจากแอฟริกาได้ ต้องก่อไฟเป็นครับ แล้วสปีชีส์ที่เข้าข่ายนี้ และมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราเจอร่องรอยการก่อไฟเลยก็คือ HomoErectus ที่อาศัยอยู่บนโลกเมื่อราวๆ 2 ล้านปีที่แล้ว และเพิ่งสูญพันธุ์ไปเมื่อราวๆ 100,000 ปีที่แล้วนี่เองครับ มันเป็นมนุษย์โบราณที่ตัวใหญ่และมีกล้ามเนื้อเยอะขึ้น และสมองก็ใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจน รวมถึงฟันก็แหลมคมน้อยลงเมื่อเทียบกับมนุษย์โบราณรุ่นก่อนหน้าครับ ค่อนข้างชัดเจนว่า HomoErectus กินอาหารสุกหรือเริ่มกินอาหารสุกอาจจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านการกินดิบกินสุกอาจจะกินได้ทั้งสองแบบก็ได้นะครับ และเท่าที่เรารู้ตอนนี้ พวกมันก็ยังเป็นมนุษย์สปีชีส์แรกที่ได้เดินทางออกจากแอฟริกา คือนอกจากในแอฟริกาแล้ว เรายังพบฟอสซิลของเอเร็กตัสที่จอร์เจีย จีน อินโดนีเซีย และที่จังหวัดลำปางประเทศไทยด้วยครับ พวกมันเป็นมนุษย์โบราณที่เดินทางได้ไกลมากๆ และขยายถิ่นฐานได้ทั้งแอฟริกา ยุโรปตะวันออกและเอเชีย พวกมันจะต้องจุดไฟเป็นถึงจะเดินทางแบบนี้ได้ และนักวิทยาศาสตร์ก็คาดว่ากองไฟที่เคนยาเมื่อ 1,500,000 ปีที่แล้ว ก็น่าจะเป็นฝีมือของ HomoErectus นี่แหละครับ นอกจากนี้ครับในช่วงเวลา1ล้านจนถึง1ล้าน5แสนปีที่แล้วเราก็เจอร่องรอยที่อาจจะเป็นการใช้ไฟของ HomoErectus เพิ่มอีกเหมือนกันครับอย่างเช่นที่สวาร์คานแอฟริกาใต้แต่ที่นี่ก็คล้ายกับที่เคนยานะครับก็คือยังฟันธงชัดๆไม่ได้ว่าเป็นอิเล็กตัสจุดจริงๆหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นแค่ไฟป่าเท่านั้นดังนั้นผมก็ขอข้ามการพูดถึงรายละเอียดของร่องรอยในช่วงเวลาที่ไม่ชัวร์นี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วหลักฐานที่ชัดเจนว่าเป็นการก่อกองไฟโดยสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดและเก่าแก่ที่สุดจะอยู่ที่ WonderwerkCave ทางตอนเหนือของแอฟริกาใต้มันเป็นถ้ำขนาดใหญ่และเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณหลายรุ่นยาวนานหลายแสนปีมีร่องรอย HomoErectus อาศัยอยู่เมื่อประมาณ1,600,000 จนถึง1ล้านปีที่แล้วมีร่องรอยของโฮโมไฮเดลเบเกนซิสหรือบรรพบุรุษร่วมของเนียนเดอร์ทัลกับเซเปียนที่อาศัยอยู่ที่นี่เมื่อราวๆ500,000 จนถึง200,000 ปีที่แล้วเราเจอฟอสซิลของมนุษย์หลายรุ่นหลายสปีชีส์จากหลายช่วงเวลาในถ้ำนี้เลยครับแล้วร่องรอยการก่อกองไฟที่เก่าแก่ที่สุดในถ้ำนี้ก็มีอายุประมาณ1ล้านปีซึ่งก็คือช่วงเวลาที่HomoErectusกำลังครอบครองสถานที่นี้อยู่ครับเราพบชั้นขี้เถ้าสะสมกันเป็นชั้นๆที่ใต้ดินภายในถ้ำนี้ขี้เถ้าพวกนี้เกิดจากการเผาไหม้ของเศษพืชใบไม้และกิ่งไม้ที่มนุษย์โบราณนำเข้ามาภายในถ้ำและใช้เป็นเชื้อเพลิงเพื่อก่อกองไฟการที่ขี้เถ้าสะสมเป็นชั้นหนาๆในจุดเดียวแบบนี้ก็บ่งบอกถึงการใช้พื้นที่นี้เป็นเตาไฟจุดไฟซ้ำในที่เดิมเรื่อยๆเป็นเวลาหลายพันปีนักวิทยาศาสตร์ก็เลยตั้งสมมติฐานว่ามันน่าจะเป็นพื้นที่ก่อไฟกลางถ้ำที่ใช้เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆในชุมชนและมีการควบคุมไฟให้อยู่ที่จุดเดียวไม่ได้ลามออกไปที่อื่นนั่นทำให้ถ้ำ WonderWork ได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของการก่อกองไฟเองที่เก่าแก่ที่สุดที่เราเคยค้นพบครับและคาดว่าเป็นฝีมือของ HomoErectus แต่จริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่า HomoErectus น่าจะจุดไฟเป็นก่อนหน้านี้มาแล้วหลายแสนปีหรืออาจจะเป็นล้านปีก็ได้เพราะ HomoErectus ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อราวๆ2ล้านปีที่แล้วและลักษณะร่างกายของมันบ่งบอกว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ควบคุมไฟได้แต่หลักฐานการจุดไฟที่ชัดเจนและเก่าแก่ที่สุดกลับเกิดขึ้นหลังจากการกำเนิดของอิเล็กตัสราวๆ1ล้านปีมันเลยมีความเป็นไปได้ว่าที่ถ้ำ WonderWork ไม่ใช่สถานที่ที่มนุษย์โบราณสามารถควบคุมไฟได้เป็นครั้งแรกแต่มันเป็นเพียงแค่ร่องรอยที่เก่าที่สุดที่เราเจอส่วนร่องรอยการจุดไฟก่อนหน้านั้นที่อาจจะมีมานานกว่าแสนปีหรือว่าล้านปีเนี่ยมันได้หายไปหมดแล้วหรือไม่เราอาจจะยังหาไม่เจอเองครับแล้วหลังจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปราวๆ200,000 ปีหรือเมื่อประมาณ 780,000 ปีที่แล้วที่แหล่งโบราณคดีที่ชื่อว่าเกเชอร์เบโนยาอาโคฟหรือ GBY ที่อยู่ทางตอนเหนือของอิสราเอลเราก็พบหลักฐานการก่อกองไฟเป็นเตาไฟที่มีขี้เถ้าซ้อนกันเป็นชั้นๆคล้ายกับที่ WonderwerkCave เลยครับแล้วเราก็พบพวกซากอาหารแล้วก็เศษเมล็ดพืชที่นี่ที่บ่งบอกว่ามีการใช้ไฟในการปรุงอาหารและแปรรูปวัตถุดิบเกิดขึ้นที่นี่ครับ และเรายังพบเครื่องมือหินที่ถูกเผาไฟ อบความร้อน เพื่อให้มันเปราะ แล้วเอามากระเทาะทำให้หินบิน สร้างปลายที่แหลมคมเอาไปใช้เป็นอาวุธ แล้วการจะทำแบบนี้ได้ พวกเขาต้องรู้จักการควบคุมไฟ ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมเวลา รู้ว่าหินชนิดต่างๆ ควรอบด้วยไฟด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ซึ่ง HomoErectus มีความรู้เรื่องนี้เมื่อเกือบล้านปีที่แล้วเลยนะครับ มันน่าทึ่งมากจริงไหมครับ และไม่ใช่แค่ที่แอฟริกากับตะวันออกกลางเท่านั้นนะครับ HomoErectus ที่จีน หรือที่เราเรียกว่ามนุษย์ปักกิ่ง ที่อาศัยอยู่ในถ้ำทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปักกิ่ง เมื่อประมาณ 700,000 จนถึง 400,000 ปีที่แล้ว ก็มีร่องรอยขี้เถ้าและการก่อกองไฟในถ้ำเหมือนกัน นั่นแปลว่าความรู้เรื่องการจุดไฟไม่ได้กระจุกอยู่กับแค่อิเล็กตัสบางกลุ่มเท่านั้น แต่มันได้กระจายไปทั่วโลกพร้อมกับการเดินทางของพวกเขาด้วยครับ หรืออีกที่หนึ่งที่โด่งดังไม่แพ้กันก็คือที่ถ้ำ Rising Star ที่แอฟริกาใต้ มันเป็นที่อยู่ของโฮโมนาเลดี เมื่อช่วงประมาณ 330,000 จนถึง 240,000 ปีที่แล้ว ถ้ำนี้มีความลึกและมืดมิดตลอด 24 ชั่วโมง แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่โดยไม่มีแสงสว่าง และเราก็ค้นพบร่องรอยขี้เถ้าจากการจุดไฟในถ้ำนี้เช่นกัน เป็นที่ชัดเจนว่าความรู้เกี่ยวกับการควบคุมไฟไม่ได้จบอยู่กับอิเล็กตัส แต่ได้รับการสืบทอดการสั่งสอนส่งต่อความรู้มาให้กับโฮโมสปีชีส์หลังๆด้วย และแน่นอนถูกส่งต่อมาถึงโฮโมเซเปียนอย่างพวกเราในปัจจุบันด้วยครับ แล้วมนุษย์โบราณเริ่มรู้จักการควบคุมไฟได้ยังไง อันนี้ก็ต้องย้อนกลับไปไกลซะหน่อยครับ อาจจะเป็นประมาณ 2 ล้านปีที่แล้ว ในยุคที่อิเล็กตัสเพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาใหม่ๆ หรืออาจจะเป็น hominin รุ่นก่อนหน้าอิเล็กตัสก็ได้ ที่เริ่มศึกษาวิธีควบคุมไฟ แล้วส่งต่อมาให้อิเล็กตัสครับ นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าในตอนแรกๆเนี่ยมนุษย์โบราณน่าจะยังจุดไฟเองไม่เป็น แต่รู้แล้วว่าไฟนั้นมีประโยชน์ มันให้แสงสว่าง ให้ความอบอุ่น และทำให้อาหารกินง่ายขึ้นครับ หรือแม้กระทั่งจะใช้เป็นอาวุธ ขู่สัตว์ร้ายให้กลัวก็ได้ครับ นักวิทยาศาสตร์มีสมมติฐานว่าในตอนแรกๆ อิเล็กตัสหรือว่ามนุษย์โบราณกลุ่มอื่นในช่วงเวลานั้น ได้ยืมไฟจากธรรมชาติ อย่างเช่นไฟไหม้จากฟ้าผ่า หรือว่าภูเขาไฟระเบิด มนุษย์โบราณก็จะเข้าไปเก็บเศษกิ่งไม้ที่ติดไฟ หรือว่าเก็บเศษถ่าน กลับมาใช้ที่ค่ายหรือว่าที่ถ้ำพักอาศัย พวกเขาจะพยายามรักษาเปลวไฟหรือว่าเก็บถ่านไว้ให้ได้นานที่สุด อาจจะใช้วิธีฝังถ่านไว้ใต้ขี้เถ้าใต้ดิน หรืออาจจะทำให้พื้นที่มันมิดชิดไม่มีลม อย่างเช่นการใช้หินล้อมรอบกันลม เพื่อรอเติมฟืนใหม่เมื่อจำเป็นครับ พวกเขาจะพยายามรักษาไฟไว้ให้ได้นานที่สุด อาจจะมีการเติมกิ่งไม้แห้งอย่างสม่ำเสมอ หรือหาวัสดุที่เผาไหม้ช้า อย่างเช่นมอสแห้ง เปลือกไม้ หรือขนสัตว์ มาเติมลงไปเรื่อยๆ มนุษย์โบราณจะเริ่มเรียนรู้ประเภทของไม้และพืช ที่เหมาะสมกับการใช้เป็นเชื้อเพลิง อาจจะมีคนทำหน้าที่ดูแลไฟตลอดเวลา เพื่อคอยเติมเชื้อเพลิงและกันลมไม่ให้มันดับไป ซึ่งนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแบ่งหน้าที่และการวางแผนล่วงหน้าในสังคมมนุษย์ครับและทักษะนี้ก็กลายเป็นวัฒนธรรมความรู้ที่ถ่ายทอดส่งต่อกันอย่างต่อเนื่องไปอีกหลายแสนปี เมื่อสังคมมนุษย์พัฒนาขึ้นมีประสบการณ์เกี่ยวกับไฟเพิ่มมากขึ้นพวกเขาก็เริ่มทดลองสร้างไฟด้วยตัวเองเหล่ามนุษย์โบราณเริ่มสังเกตว่าการถูไม้แห้งด้วยความเร็วสูงๆจะทำให้เกิดความร้อนและใช้จุดไฟได้หรือพวกเขาอาจจะพบว่าการกระแทกกันของหินบางชนิดจะทำให้เกิดประกายไฟซึ่งสามารถนำไปจุดไฟได้พวกเขาอาจจะค้นพบเรื่องนี้ตอนที่พยายามเคาะหินตีหินให้เป็นรูปทรงที่ต้องการตอนที่กำลังสร้างเครื่องมือหรือว่าอาวุธแล้วประกายไฟนี้ก็ไปสัมผัสกับเชื้อไฟอย่างเช่นเปลือกไม้หรือว่าฟางแห้งทำให้เกิดไฟได้จากนั้นมนุษย์โบราณก็ได้สังเกตจดจำเรียนรู้ลองผิดลองถูกมากมายเราคาดว่าการเรียนรู้การจุดไฟของมนุษย์โบราณไม่ได้สำเร็จในครั้งเดียวนะครับพวกเขาต้องใช้ความพยายามการสังเกตและถ่ายทอดองค์ความรู้จากรุ่นสู่รุ่นเด็กๆเรียนรู้จากผู้ใหญ่ในกลุ่มอาจจะใช้เวลาหลายชั่วอายุคนอาจจะเป็นร้อยปีพันปีหรืออาจจะเป็นหมื่นปีก็ได้กว่าที่พวกเขาจะสามารถสะสมองค์ความรู้ลองผิดลองถูกจนได้วิชาการควบคุมไฟอย่างชำนาญและความสามารถนี้ก็กลายเป็นทักษะพื้นฐานของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในที่สุดครับและแน่นอนว่าทักษะนี้ก็ได้เปลี่ยนเผ่าพันธุ์ของพวกเราไปตลอดกาลเลยครับจากการศึกษาพบว่าอาหารของมนุษย์โบราณก่อนหน้านี้ก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ดิบพืชหัวผลไม้และธัญพืชครับแล้วอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอาหารที่มันดิบเนี่ยมันจะย่อยยากใช้เวลานานในการดูดซึมและบางชนิดก็อาจจะมีสารพิษหรือว่าแบคทีเรียที่เป็นอันตรายและไฟก็สามารถเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของอาหารให้ง่ายต่อการเคี้ยวและการย่อยร่างกายดูดซึมสารอาหารและพลังงานได้มากขึ้นโดยเฉพาะเนื้อสัตว์และรากพืชที่แข็งๆรวมถึงการผ่านความร้อนก็จะช่วยฆ่าเชื้อโรคและทำลายสารพิษบางชนิดในอาหารได้ครับนั่นทำให้การกินอาหารที่ปรุงสุกอย่างต่อเนื่องหลายๆรุ่นเป็นเวลานานหลายหมื่นหลายแสนปีก็สามารถทำให้สมองใหญ่ขึ้นได้ เพราะสมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานเปลืองที่สุดในร่างกายของเรา การกินอาหารที่ปรุงสุกย่อยง่ายและให้พลังงานสูงจะทำให้มีพลังงานส่วนเกินที่เพียงพอต่อการขยายของตัวสมองได้ครับในแบบที่สิ่งมีชีวิตอื่นไม่เคยทำได้มาก่อนเลยครับและการที่ไม่ต้องเคี้ยวอาหารที่หยาบและแข็งเป็นเวลานานขนาดฟันและกรามของมนุษย์โบราณก็จะเล็กลงจะเห็นว่าจากกรามขนาดใหญ่ที่ยื่นออกไปข้างหน้าก็จะค่อยๆเล็กลงกินพื้นที่น้อยลงในรุ่นต่อๆมา กะโหลกมนุษย์ก็เลยมีพื้นที่สำหรับทำให้สมองขยายขึ้นได้ครับเรื่องนี้เราเห็นได้ชัดเจนว่ามันเกิดขึ้นกับสายพันธุ์ของมนุษย์โบราณตั้งแต่ HomoErectus ลงมาถึงโฮโมเซเปียนโดยในแต่ละรุ่นจะมีฟันและกรามที่ค่อยๆลดขนาดลงเรื่อยๆและมีสมองที่ค่อยๆใหญ่ขึ้นครับและเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้านานเข้าระบบพวกนี้ก็เลยเหลือน้อยมากๆแล้วทำให้มนุษย์รุ่นหลังๆไม่สามารถกินของดิบได้อีกต่อไปครับ และไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายอย่างเดียวนะครับแต่มันเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตด้วยโดยเฉพาะเรื่องการขยายถิ่นฐานที่เราได้เกริ่นไปแล้วบ้างในตอนต้นคลิปครับไฟ นั้นช่วยให้ความอบอุ่นในตอนกลางคืนและฤดูหนาวทำให้ hominin สามารถเดินทางออกจากแอฟริกาที่อบอุ่นไปยังพื้นที่เขตหนาวอย่างยุโรป เอเชียกลาง และเอเชียตะวันออกได้ เราพบหลักฐานว่ากลุ่มมนุษย์โบราณได้เริ่มตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ที่ละติจูดสูงๆหรือว่าพื้นที่ที่หนาวๆหลังจากที่ได้ค้นพบการจุดไฟและควบคุมไฟได้แล้วครับ ก่อนหน้านั้นไม่เคยมีมนุษย์สปีชีส์ไหนไปอาศัยอยู่ในเขตหนาวได้มาก่อนเลยครับ รวมถึงเปลวไฟและกลิ่นควันไฟสามารถขับไล่สัตว์นักล่าอย่างเช่น สิงโตเสือและหมาป่าได้ กองไฟที่ตั้งอยู่หน้าถ้ำหรือว่ารอบค่ายที่พักก็ทำให้มนุษย์ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สามารถนอนหลับได้ลึกขึ้น รวมกลุ่มได้ใหญ่ขึ้น การอยู่ใกล้กองไฟก็ทำให้ไม่ต้องปีนต้นไม้ หรืออยู่กันแบบเบียดเสียดเพื่อความอบอุ่นอีกต่อไป แถมไฟก็ยังสามารถสร้างพื้นที่ใหม่อย่างเช่น การใช้ไฟเคลียร์พื้นที่ป่า สร้างพื้นที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมใหม่ขึ้นมาได้ ไฟก็เลยกลายเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขีดจำกัดในการกระจายพันธุ์ของมนุษย์ทำให้มนุษย์หลุดจากข้อจำกัดด้านพื้นที่และสิ่งแวดล้อมในการอยู่อาศัย เผ่าพันธุ์มนุษย์สามารถตั้งรกรากอาศัยอยู่ได้ในหลากหลายสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ในพื้นที่ที่กว้างขึ้น นอกจากนี้ครับ การจุดไฟเป็นก็ยังได้เปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของสปีชีส์มนุษย์ไปอีกตลอดกาลเลยครับ โดยเฉพาะได้เกิดการรวมกลุ่มรอบกองไฟตอนกลางคืนขึ้นมาครับ ก่อนหน้าที่เราจะรู้จักการจุดไฟ ถ้าดวงอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่ คือเราไม่สามารถทำกิจกรรมอื่นได้อีกต่อไปแล้ว มันมืดสนิทอย่างมากก็มีแค่แสงจากดวงจันทร์ ประกอบกับมีสัตว์นักล่าในตอนกลางคืนมากมายในแอฟริกา มนุษย์โบราณน่าจะแยกย้ายกันเข้านอน ปีนต้นไม้หรือว่าเข้าถ้ำแทบจะในทันทีหลังฟ้ามืด แต่ว่าเทคโนโลยีการก่อกองไฟก็ได้เพิ่มช่วงเวลากิจกรรมของมนุษย์ขึ้นมาได้อีกหลายชั่วโมง กองไฟก็กลายเป็นเวทีแรกในการแลกเปลี่ยนเรื่องเล่า นิทาน เพลง และแบ่งปันประสบการณ์กันในกลุ่ม คนรุ่นเก่าสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ ทักษะการล่า การจุดไฟ การสร้างเครื่องมือ รวมถึงบทเรียนชีวิตมากมาย ให้กับเด็กรุ่นใหม่ได้ ผ่านการคุยรอบกองไฟครับ นั่นก็ทำให้เกิดการพัฒนาด้านภาษา การใช้สัญลักษณ์ การสื่อสารแบบนามธรรม รวมถึงการฝึกฝนการวางแผนล่วงหน้าสำหรับกิจกรรมต่างๆ ในวันถัดไปครับ นักวิชาการบางกลุ่มเชื่อว่า การจุดไฟเป็นมีบทบาทในการเปลี่ยนสังคมของมนุษย์โบราณ จากกลุ่มเล็กๆ แบบฝูงลิง ให้กลายเป็นชนเผ่าที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีระดับชั้น มีการแบ่งหน้าที่กันในชุมชน กลายเป็นระบบสังคมที่ซับซ้อน ในแบบที่ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดบนโลกทำได้มาก่อน และจากนั้นการใช้ไฟก็ทำให้เรารู้จักการพัฒนาเครื่องมือและเทคโนโลยีต่างๆ มากมายตามมาครับ ไฟเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทุกสิ่งมีชีวิตรู้ว่าอันตรายมากครับ แม้แต่สิ่งมีชีวิตสุดฉลาดอย่างชิมแปนซี ช้าง หรือว่าอีกา ยังหลบเลี่ยงที่จะเข้าใกล้มันเลยครับแม้อาจจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่รู้จักการใช้ประโยชน์มันได้จากทางอ้อมแต่ก็ไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตใดเลยที่สามารถควบคุมมันได้และนำมาใช้ประโยชน์ได้เทียบเท่ากับเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ครับเรายังไม่รู้แน่ชัดว่ามนุษย์โบราณสปีชีส์ไหนเป็นผู้จุดไฟขึ้นครั้งแรกและจุดขึ้นเมื่อไหร่แต่ที่เรารู้แน่ๆก็คือเหล่า HomoErectus เริ่มควบคุมและใช้ประโยชน์จากไฟได้แล้วครับอาจจะทำได้ตั้งแต่2ล้านปีที่แล้วแล้วก็ได้ครับ แล้วการจุดไฟเนี่ยก็ได้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของสายพันธุ์มนุษย์รวมถึงทำให้มนุษย์สามารถขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้และออกเดินทางจนครอบครองพื้นที่ได้ทั่วโลกทักษะในการจุดไฟและควบคุมไฟได้เนี่ยก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของลิงไร้หางหลังตรงให้เข้าสู่หนทางของความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงครับ และนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของวิวัฒนาการการจุดไฟใครจุดไฟเป็นคนแรกที่เราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับถึงแม้เรายังหาคำตอบที่ชัดเจนไม่ได้แต่เราก็พอรู้คร่าวๆแล้วว่ามันส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของมนุษย์เราครับแล้วถ้าใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้ก็ช่วยเช็คดูหน่อยว่าได้กดไลค์กด Subscribe ช่องนี้แล้วหรือยังถ้ายังอย่าลืมกดด้วยครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์แบบนี้ต่อๆไปจากเราครับแล้วถ้าใครที่อยากสนับสนุนพวกเราไปมากกว่านี้ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับโดยยอดสนับสนุนของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟค่าตัวหรือค่าอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆของทีมงานคนช่างสงสัยทั้งหมดเลยครับขอบคุณที่ฟังมาจนจบคลิปครับถ้าอยากให้คลิปต่อไปเป็นอะไรก็สามารถบอกกันได้ในคอมเมนต์ครับและเหมือนเดิมก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเข้าไว้นะครับ สวัสดีครับ